ครับสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางทุกท่านนะครับมาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับนิเคอิเช้า VIP แล้วก็ นิเคอิบ่าย VIP นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่เนาะวันนี้ก็ถือว่า ผม ไม่ได้ลงแนวทางให้เนาะนะครับ ก็เข้าแนวทางใหม่กันเลย ผมก็ ครับก็เข้าแนวทางใหม่กันเลยนะครับวันที่ ยี่สิบแปดเนาะ เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้นะครับก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูนิเคอิ นะครับนิเคอิเช้า VIP แล้วก็ นิเคอิบ่าย VIP แล้วก็ สองแนวทางนะครับ ครับก็มาดูรอบเช้ากันนะครับ วันนี้เลขเด่น ผมให้เลขสองกับเลขสี่ ผมเน้นที่เลขสี่นะครับส่วนตัวเจาะ หกเจ็ดแปด ครับเป็นตัวประกบ ก็เน้นที่เลขสี่เนาะก็จะเป็น สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็สี่แปด ส่วนสามตัวผมจับให้ชุดเดียวนะครับ จับให้เก้าสี่หก ก็กัน ไว้ชุดหนึ่งเนาะ กันสี่เก้านะครับ เลขหกมันชอบกลับหัว ครับสามตัว ครับต่อที่รอบบ่าย นะครับรอบบ่าย นี่เลขเด่น แนวทางวันนี้แต่ละแนวทางติดเลขสี่ทั้งนั้นเลยมันจะหลอกผมหรือเปล่าวันนี้ เลขสี่ก็ตัวแทนเขาก็คือห้ากับศูนย์นะครับ สี่ศูนย์ ระวังเลขศูนย์ไว้ด้วยนะครับ ศูนย์กับห้า รอบบ่ายนะครับเลขเด่นผมให้ที่หนึ่งกับหก ผมเน้นในที่เลขหนึ่งนะครับ ตัวประกบสามสี่ห้า ก็จะเป็นหนึ่งสาม หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งห้านะครับใครชอบเลขหกจับที่เลขหกเนาะแล้วก็จะเป็น หกสามหกสี่หกห้าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนสามตัวสามตัวผมจับไปที่หกหนึ่งสี่ ครับหกหนึ่งสี่ เน้นในที่เลขหนึ่ง นะครับ จับไปที่หนึ่งสี่ อันนี้ผมขอกันเลขหนึ่งแล้วกันนะครับขอกันเป็นหนึ่ง จากหนึ่งสี่เป็นเจ็ดสี่แล้วกันเนาะ ครับเลขหนึ่งระวังเลขเจ็ดนะครับ ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับอันนี้ก็ชุกละหกร้อยหนึ่งเนาะผมอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับไม่ได้อยู่ในห้อง อัดนะครับ ก็เลย ขกขะนิดนึง นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้ครับครับท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดี นะครับในวันที่ สิบแปด เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับโชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ